ครับกลับมาพบกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านช่วงที่2กันแล้วเลย
ค่ะ
หลังจากที่ปักกันจะจูนึงไปแลกเขาจุดลูกทัด
เอ้าไปแล้วก็จุดลูกทัด
ห้องไม่ได้เราชอบเชื่อลูกทัด
ไปแล้วที่เงินรอว่าเขาเซ็ตมาได้เลยรอไก่แอะ
เขาเช็ดมาได้เรารอเลย ไก่ก็ตังอยู่ฮะเป็ดก็อยู่ฮะ
พักผลไม้แล้วโอ้เยอะแยะค่ะ
พักผลไม้เพียบเลย นะครับมีตังเรื่องของกระโปปลาก็มีบางบ้านนี่ไว้โผปลา
ค่ะ
มีกระโปปลามีพัดมีนะครับมีที่สำคัญหมูคองกับพี่น้อง
อืม
หมูคองหรือว่าหมูฮอง
น่ะ
นะครับบ้านผมเรียกหมูโคงนะครับคาดไม่ได้สำหรับเทศกาลตรุษจีนนั่นแหละเราไปกินกันนี่ที่ว่าพุงเราอยู่ปนี้เพราะว่าหมูโคงกับพี่น้องแต่ถ้าว่าติดเนื้อแดงนี่ไม่ค่อยเท่าไร
ค่ะ ไม่ชอบชอบมันมัน
ไม่ชอบมัน
ไม่ร้อยใช่ไหม
ถ้าเนื้อแดงติดฟันพี่น้องลำบากกินลำบากถ้าว่าเนื้อสามชั้นนี่ยิ่งเนื้อข้าวยัง
อืม หมายจิ้มฟันนะ ไล่ปื๊ดไล่ปื๊ดนะ
โอ้โหจะได้นำพริกที่ลูกเมี่ยงกันพี่น้อง บางคนนี่หนังอยู่หน้าจอหนังน้ำลายลอยยืดเร็วนะครับกับช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวชาวบ้านกับทุก
นะ
วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับเรานำเรื่องราวข่าวคราวต่างๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องชาวระนองกัน
ค่ะ
รวมถึงพี่น้องที่ชมจานชม IPM ทั่วประเทศทั่วโลกที่ติดตามชมได้นะครับทางช่องระนองแชนเนล226กับรายการเล่าข่าวชาวบ้านนะครับตี
เราหลับชมได้ ค่ะ
8หัวเช้าถึงตี 9 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มแล้วก็ออกอากาศจำช่วงในน้องหน้า
ค่ะออกอากาศซ้ำช่วงบ่าย 2ถึงบ่าย 3แล้วก็ตี
ครับ
2ถึงตี 3 ค่ะ
หัวรุ้ง
หัวรุ่งเลย
นะครับสำหรับคนที่
นอนดึก
นอนดึกแล้วก็
หรือยังไม่ได้นอน
แล้วตื่นเช้า ตื่นเช้าบางคนจะเล่าจะเล่ต่ำตาบรื้อวันนี้นะครับได้มาดูข่าวตอนเช้าๆนะครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านของทางระนองแชนเนลตอนนี้ผู้ชมให้กำลังใจกันมากนะครับกราบขอบพระคุณกันด้วยบางคนไปเห็นหน้าเห็นตามองเลย
ค่ะ อืม และน้องชาแนล อืมค่ะ
ไอ้บ่าวนี่ใจโปรอ่ะนะครับบางคนเข้ามากินเลยสู้ใจว่าบอกมันมึง
ใช่หรือเปล่า
นะครับ แต่เราเล่แล้วใน TV สู้ข้าววันนี้นี่ว่าบอกจริงเหรอ
ก็ ใช้ไฟใช้ไฟ
มาก็ตามมาได้ข้าวผมชวนมา
ผมเอาเห็นผมเหรอมองซะแอบไปทำไฮไลท์
ห้าวันงอกเลยนะ นี่ ไม่จริงๆแหละผมไม่ใช่งอกกับอายุยังไม่เท่าได้ที่ต่อช่วย
อืม เขาเรียกไฮไลท์
ไม่ให้ไล่นี่ต่อช่วย
เอาไฮไลท์ต่อใช้
บางวันนี่ไปเล่สังเกตเล่นี่ต่อใจนวดกันใจเกลียวกัน
ค่ะ
มาถึงเรื่องราวข่าวคราวต่อไปนะครับคือเรื่องของการศึกษานอกโรงเรียนหรือว่ากศนเดิมตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วก็เป็นศูนย์การศึกษานอกระบบและก็การศึกษาตามอัธยาศัยเขาจัดฝึกอบรมโครงการ
ค่ะ อืม
พัฒนาผู้เรียนขายคุณธรรมจริยธรรมซ่องศาสนา
อืมทางของอิสลาม
นะครับ ทางอิสลามแล้วก็ของศาสนาพุทธ
ค่ะ
นะครับซึ่งเขาจัดอบรมเพื่อให้ความรู้กับน้องๆนักศึกษาที่เข้ามาศึกษาระหว่างวันที่8ถึงวันที่10กุมภาพันธ์นะครับส่วนอิสลามก็จัดฝึกอบรมที่มัสยิดอันฟาอีซีนนะครับบ้านตาช่างตำบลเง่าในส่วนของ นักศึกษาที่เป็นพี่น้องชาวพุทธก็ไปเข้าค่ายอบรมกันที่โร25ปันจงหรือว่าค่ายรัตนารังสรรค์นะครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนการศึกษานอกระบบและก็การศึกษาตามอัธยาศัยหรือว่ากศนเดิมนะครับก็จัดโครงการอบรมพัฒนาผู้เรียนค่ายคุณธรรมจริยธรรมระหว่างวันที่8ถึง10 กุมภาพันธ์ที่มัสยิดอันฟาอีซีนบ้านตาจ้างอำเภอเมืองระนองนะครับซึ่งเป็นค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรมของพี่น้องนักศึกษาที่เป็นมุสลิมหรือว่าอิสลามนะครับ
ค่ะ ชาวอิสลามค่ะ
ส่วนการศึกษานอกระบบและก็การศึกษาตามอัธยาศัยได้จัดอบรมโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนพัฒนาคุณภาพชีวิตค่ายคุณธรรมจริยธรรมอิสลามระหว่างวันที่8ถึง10 กุมภาพันธ์ 2556 ที่มัสยิดอันฟาอีซีนบ้านถาช่างตำบลง่าวอำเภอเมืองระนองครับ โดยเมื่อวันที่8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมากับเวลา 9 นาฬิกาที่มัสยิดอันฟาอีซีนบ้านถาช่างอำเภอเมืองระนองศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนหรือว่าศูนย์การศึกษานอกระบบและก็การศึกษาตามอัธยาศัยได้ดำเนินการจัดโครงการนะครับอบรมพัฒนาผู้เรียนคุณภาพผู้เรียนพัฒนาคุณภาพชีวิตขายคุณธรรมจริยธรรมอิสลามตามนโยบายของรัฐบาลที่ได้มีนโยบายด้านการศึกษาและก็เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษากระจายโอกาสทางการศึกษาในสังคมไทยโดยคำนึงถึงการสร้างความเสมอภาคความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มนะครับรวมถึงผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสผู้พิการผู้บกพร่องทาง สมองทางกายการทางการเรียนรู้นะครับ ชนกลุ่มน้อย ให้ทุกอย่างเลยนะครับเพราะว่าเขาไปทำ MOU เอาไว้ประมาก็มีโรงเรียนระนองโรงเรียนประมามีชื่อบารงระนอง
ค่ะ
นะครับโดยสนับสนุนการจัดการศึกษาตามวัยและก็พัฒนาการอย่างมีคุณภาพตั้งแต่ก่อนวัยเรียนจนจบจนถึงการศึกษาขั้นพื้นฐานและก็การจัดศึกษาชุมชนเพื่อมุ่งให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้และก็การศึกษาตลอดชีวิต เรียนกันจนตายและลดชีวิตนั้นไม่ต้องทำได้แล้ว ซึ่งการจัดโครงการในครั้งนี้ก็เป็นการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนประจำภาคเรียนที่2ปีการศึกษา 2555 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ ที่มัสยิดอันฟาอีซีนครับโดยกลุ่มเป้าหมายในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็เป็นนักศึกษาของกศน.อำเภอเมืองระนองทุกระดับการศึกษาจำนวน 50 คนโดยได้รับการกรุณาได้รับความกรุณาจากโต๊ะอิหมัมผู้นำศาสนาและครูสอนศาสนามาเป็นวิทยากรตลอดการอบรมตลอด3วันช่วงคืนนะครับโดยตลอดหลักสูตรก็จะมีการ จัดกิจกรรมปฐมนิเทศเล่นเกมละลายพฤติกรรมนะครับนี่ก็เป็นเรื่องโครงการของพัฒนาเดิมๆฝึกการทำงานเป็นทีม
อืมค่ะ
แล้วก็กิจกรรมกตัญญูบิดามารดาครูอาจารย์เป็นต้นเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและก็สร้างความตระหนักและเห็นความสำคัญของการมีคุณธรรมจริยธรรมอิสลามในสังคมและก็พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาตามศักยภาพของผู้เรียนทุกคนต่อไปนะครับในส่วนของศาสนาอิสลามนะครับเขาก็ไปอบรมกันที่มัสยิดอันฟาอีซีนนะครับที่บ้านถาช่างนะครับบ้านถาช่างก็อยู่ตำบลง่าวนะครับก็เป็นน้องชาวมุสลิมอยู่กันเยอะนะครับที่สำคัญ
ค่ะ
ศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี
ใช่ถูกต้อง
นะครับ มีการสอนทุกศาสนาสอนให้ทุกๆคนมีคุณธรรมจริยธรรมไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธคริสต์อิสลามศาสนาใดก็ตามแต่นะครับเพราะฉะนั้นเด็กที่ได้รับการอบรมในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมก็จะได้มีความรู้ในเรื่องของศาสนาของตนเองมากขึ้นนะครับพี่น้องชาวอิสลามก็ได้รู้ในเรื่องของศาสนาอิสลามนะครับรู้ว่าคุณธรรมจริยธรรมมีผันปรือนะครับก็เป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
ภาพที่ได้เสนอออกไปอาจจะว่า ทำให้สังคมได้รู้จักกลุ่มเยาวชนมุสลิมของเราให้มากยิ่งขึ้นในจังหวัดระนองนะคะใช่ไหมเดี๋ยวครูไหมก็เดี๋ยวก็ให้เธอไปพักแล้วก็ละหมาดนะคะเดี๋ยวค่อยมาเจออีกที ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะดิฉันนางสาวสุภานีมะหมีนะคะครูไหมนะคะก็เป็นทีมงานหนึ่งที่จัดค่ายคุณธรรมจริยธรรมค่ายอิสลามนะคะซึ่งเราดำเนินการจัดค่ายนี้ที่มัสยิดอันฟาอีซีน ตำบลที่ท่าฉางบ้านท่าฉางตำบลหงาวอำเภอเมืองจังหวัดระนองนะคะกลุ่มเป้าหมายที่จัดกิจกรรมในวันนี้มีอยู่ด้วยกัน50คนนะคะซึ่งได้รับความอนุเคราะห์ในเรื่องของวิทยากรก็คือโต๊ะอิหมัม มัสยิดอันฟาอิซีนแล้วก็โต๊ะครูบ่าวโต๊ะครูบ่าวและโต๊ะครูคณะครูที่สอนโรงเรียนนูรุนฮูดานะคะมาให้ความรู้แล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านอธิคมธนบัตรนะคะรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองนะคะมาเป็นประธานในพิธีเปิดการดำเนินกิจกรรมก็ได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายเป็นอย่างดีนะคะเครือข่ายจะสนับสนุนในเรื่องของสถานที่ในเรื่องของความสะดวกสบายของนักศึกษาที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะก็คิดว่าเป็นกิจกรรมที่ดีและก็ส่งเสริมในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมคิดว่าอยากจะฝากไปทาง เครือข่ายนะคะว่าถ้ามีกิจกรรมแบบนี้เยอะๆแล้วเราคิดว่าลูกหลานของเราที่เป็นมุสลิมนะคะก็จะห่างไกลในเรื่องของ ยาเสพติดหันมารวมกลุ่มกันจัดกิจกรรมให้มากขึ้นนะคะขอบคุณค่ะ
นะครับนั่นคือเรื่องของการ อบรมพัฒนาผู้เรียนขายคุณธรรมจริยธรรมอิสลาม
ค่ะ
ที่มัสยิดอันฟาอีซีนบ้านท่าช้างครับ
ทีนี้ก็มาดูพุทธมั้ง นะคะมาในสักครู่เป็นของอิสลามและพี่น้องมุสลิมนะคะก็มีอบรมพร้อมกันนี่แหละค่ะแต่ว่าในส่วนของพี่น้องชาวพุทธนะคะที่ได้มีการจัดอบรมขายคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยก็เหมือนกันคือวันที่8ถึงวันที่10กุมภาพันธ์แต่ว่าเราไปอบรมกันที่ขายทหารร25,000
ครับ ครับ
ซ่องจังหวัดระนองค่ะเมื่อวันที่8กุมภาพันธ์เวลา 9 นาฬิกานะคะที่ขายทหารร25,000 ซ่องค่ะ ที่ตำบลราชกรูดอำเภอเมืองระนองทางศูนย์กศน.จังหวัดระนองหรือว่าศูนย์การศึกษานอกระบบ
นอกระบบ
และการศึกษาตามอัธยาศัยนะคะก็ได้ดำเนินการจัดโครงการตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายด้านการศึกษาเพื่อที่จะสร้างโอกาสทางการศึกษาแล้วก็กระจายโอกาสทางการศึกษาในสังคมไทยโดยคำนึงถึงการสร้างความเสมอภาคความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นแก่ประชากรทุกกลุ่มรวมถึง
ครับ ครับ
ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสผู้พิการผู้พ้องทางการเรียนรู้ชนกลุ่มน้อยเหมือน
ครับ
กันนะคะก็เป็นจุดประสงค์เดียวกันแล้วก็มีการจัดอบรมเหมือนกันเพียงแต่ว่าแยกกันระหว่างมุสลิมก็ไปตรงที่มัสยิดอันฟาอีซีนใช่ไหมแต่ว่าทีนี้ของพี่น้องชาวไทยพุทธ
จุดประสงค์เดียวกันวัตถุประสงค์เหมือนกันใช่ อ่า ครับซึ่งเป็น กล้อง ตะพุดก็มาอยู่ที่125พันช่องนะครับ
นะคะซึ่งการจัดการก็สร้างวันเหมือนกันคือวันที่8ถึงวันที่10กุมภาพันธ์นะคะก็ต้องบอกว่ามีนักน้องๆนะคะที่ศึกษาของทางกศนเนี่ยก็เข้าร่วมอบรม100
ครับ
คนนะคะทางนี้ก็ได้รับการกรุณาจากพระคุณเจ้าพระอาจารย์ปรีดาธีระกุโลมาเป็นวิทยากรตลอดการอบรมตลอด3 วัน 2 คืนเลยทีเดียวนะคะส่วนหลักสูตรการอบรมก็เหมือนกัน
เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับโดยที่ทางพระพุทธศาสนาก็ไปอบรมกันที่125พันช่องนะครับแต่ว่าอิสลามก็อบรมกันที่มัสยิดอันฟาอีซีนบ้านถาช้าง
นะ ค่ะ
ก็เจริญพรนะหลวงพี่ก็ พระโยธินทิตสิทโธนะก็แนะนำตัวก่อนหลวงพี่ก็มาจาก
ผ่านดาวเทียม ระนองแชนเนล นี่นะจะเอาออกไปทั่วโลกเลย
กระซิบ อ้าวเสร็จหนึ่ง
สรุป
หมดไปแล้ว2 นาที
2 นาทีนะครับ ให้อีกเพลงนึงแล้วกัน
อะไรครับ
ถ้าวงไหน วงใหญ่ก็ทำเป็น2วงล้อมกันเลย
หนูชื่อเด็กหญิงกนกพรชื่อเล่นชื่อน้องโยค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวตรีชฎาเพชรรัตน์ค่ะ
ไม่ดีเพราะแค่เพียงการตัดสินใจคนเพียงภายนอก แต่กลับเห็นดีคนที่คิดแฝงไปด้วยการเอารัดเอาเปรียบซึ่งเป็น แค่เพียงภาพลวง
ลูกอยู่เสมอการเป็นแบบอย่างที่ดีไม่จำเป็นต้องกระทำรุนแรงให้ลูกเห็นการตัดสินใจจากเพียงภายนอกการทำความดีแบบไม่ต้องมีผลตอบแทนการอดทนไม่
ระนองแชนเนล นี่นะจะเอาออกไปทั่วโลกเลย
กระซิบ อ้าวเสร็จหนึ่ง เสร็จสอง
สวัสดีครับ ผมนายพิพัฒน์พงษ์ฉิมพลีครูกศน.ตำบลทรายแดง อยู่ในกศน.อำเภอเมืองจังหวัดระนองนะวันนี้เราได้พานักศึกษาจำนวน100 คน มาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ในโครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนนักศึกษาในระดับการศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลาย นะครับ แนวทางของการดำเนินโครงการในครั้งนี้เกิดจากกระบวนการของสำนักงานกศน.ซึ่งได้มอบนโยบายของสำนักงานไว้ว่าให้นักศึกษาทุกคนได้เรียนได้รู้อย่างมีคุณภาพ โดยให้รู้ถึงเรื่องของการเรียนรู้แบบอย่างเป็นระบบ และให้รู้ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมอย่างเป็นระบบ ซึ่งการนี้ทางคณะครูกศน.อำเภอเมืองระนองก็ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อให้ เป็นกระบวนการเรียนรู้อย่างหนึ่งให้กับนักเรียนนักศึกษาได้รับรู้รับทราบในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมอันดีงามของนักเรียนนักศึกษา แล้วให้นำเอาความรู้ส่วนนี้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันครับผม
เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็มีโอกาสได้มาถ่ายทอดคุณธรรมความรู้ในค่ายคุณธรรมของนักศึกษานอกโรงเรียนและการศึกษานอกระบบของอำเภอเมืองจังหวัดระนอง ซึ่งการฟื้นฟูศีลธรรมให้กลับคืนมาก็ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจทั้งฝั่งของทางคณะครู แล้วก็ฝั่งทางวัดโดยมีพระอาจารย์เป็นตัวแทนของคณะสงฆ์จังหวัดระนองแล้วก็ทางผู้เข้าอบรมก็คือนักศึกษาการศึกษานอกโรงเรียนหรือว่ากศน.นั่นเอง ซึ่งก็เป็นหลักสูตรที่จะได้ นำคุณธรรมความรู้จะได้ให้ผู้เข้าอบรมได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งตอนนี้ก็น่าเป็นห่วงสำหรับเด็กไทยที่ จะต้องก้าวเข้าสู่อาเซียน ซึ่ง คุณธรรมความรู้นี่แหละก็จะเป็นพื้นฐานที่จะได้รองรับคุณธรรมอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นความรู้ ทางโลกก็ตาม เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับคณะครูอาจารย์ แล้วก็ผู้อบรมทุกท่านที่เห็นโอกาสสำคัญอันดีที่จะนำคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือเอาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปใช้ในชีวิตประจำวัน ค่ายคุณธรรมนี้ก็ 3 วัน 2 คืน ก็เป็นหลักสูตรระยะสั้น ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ถ้าใครมีโอกาสก็มาฝึกปฏิบัติ ก็จะมีหลักสูตรเตรียมความพร้อม มีทั้งการปฏิบัติธรรม สวดมนต์นั่งสมาธิ ถือศีลแปด ได้ฟังเรื่องราวความจริงของชีวิต เรื่องราวของกฎแห่งกรรม เรื่องราวของวัฒนธรรมชาวพุทธ การลุกนั่งกราบไหว้ การปฏิบัติตนเป็นชาวพุทธที่ดี ปฏิบัติตนต่อคณะสงฆ์ แล้วก็ข้อคิด ที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสังคหวัตถุ4เรื่องราวกฎแห่งกรรม แล้วก็ ยังมีกิจกรรมอีกมากมายเลย ทั้ง ที่แฝงไปด้วยความสนุก แล้วก็เป็นธรรมะที่ง่ายๆ
ซึ่งในเรื่องของน้องๆในเรื่องของการเรียนการศึกษาอยากจะบอกว่าศูนย์การศึกษานอกระบบและก็การศึกษาตามอัธยาศัยเขามีหลายระดับหลายโครงการ
อืม
นะครับที่น้องๆที่พลาดโอกาสในเรื่องของการเรียนตามปกติ
ค่ะ
เหมือนบางคนเวลาเรียนไม่ก็เรียนด้นก็เรียกว่าด้นบ้านเราด้นนะครับบางที่จบป.6 นะครับบางคนก็ไม่จบแล้วก็ไปหางานทำ
อืม
นะครับบางคนก็บอกว่าครอบครัวลำบากนะครับไม่มีเงินส่งให้เรียนสมัยนี้เรียนฟรีกับแต่ว่าตัวตีพี่น้องเสียตังค์มาว่าเรียนเสียตังค์ครั้งก้นแล้ว
ค่ะ แต่ตอนลงเรียนฟรีป่ะนี่
มาฟรีไหม เขาเขียนนโยบายว่าช่วยลูกโครงการเรียนฟรีแต่ตัวตีขาดเติมการเรียนมันจะเบิกได้แล้วก็เพลงเสียขาดเตี้ยตังเพลงนั้นว่าสมัยก่อน
ค่ะ อืม
กับเมื่อไหร่ใน30 บาทรักษาทุกโรคเลยตอนนี้เสียตังค์เลยพี่น้องกันมีตังค์ไม่ถึง30
อืมค่ะ
บาทรักษาไม่ได้ตายรถเอาเละ
ต้องมีมากกว่า30
ต้องมีมากกว่า30 บาทรักษาทุกโรคกันหน่อยอ้าวไม่ยิบ9
ค่ะ
บาททำได้ไม่ได้ตายลูกเดียวนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆที่พลาดโอกาสในเรื่องของการเรียนภาคปกตินะครับถ้ามีเวลาไปติดต่อที่ศูนย์การศึกษานอกระบบหรือว่าการศึกษาตามอัธยาศัยตามอำเภอต่างๆตำบลต่างๆเขามีกระจายออกไปทุกอำเภอ
<laughs> ไม่ได้ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับให้น้องได้ใช้เวลาว่างหลังจากเลิกงาน
ไปเรียนหนังสือกัน
ไปเรียนหนังสือกันนะครับบางคนจบม.6
อืม
จบป.3 จบป.3 ก็เรียนเทียบป .6
เทียบป .6
จบป.6 เรียนเทียบม.3 หลังจากเทียบม.3
ค่ะ
แล้วก็ไปเทียบม .6 แล้วก็ตอนนี้ทางศูนย์การศึกษานอกระบบแล้วก็การศึกษาตามอัธยาศัยก็ได้กระจาย
ค่ะ
ในเรื่องของการให้ความรู้นะครับในหลายๆแบบคือน้องๆที่อยู่ต่างอำเภอก็สามารถเรียนกันได้กับศูนย์การเรียนที่อำเภอนั้นๆนะครับบางที่ก็จะมีองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น
ค่ะ อืม
นะครับเข้าไปจัดในเรื่องของการเรียนการสอนให้ด้วยแล้วก็มีเรื่องของงบประมาณให้
ค่ะ อืม
นะครับก็จะมีเขาเรียกครูอาสานะครับครูอาสาที่ไปสอนตาม บ้านน้องๆต่างๆนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี้เด็กๆจะมาเรียนบางที่การเรียนลำบากนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้กับในเรื่องของการศึกษาเราพัฒนาไปไกลนะครับมีการศึกษาผ่านดาวเทียมก็มีนะครับมีการเรียนการสอนผ่านดาวเทียมมีการเรียนการสอนแบบเบ็ดเสร็จบางที่เขาก็ตีเขาเรียกว่าจะเปรียบกันปรับพื้นฐาน
อืม ลำบากใช่ไหมค่ะ ค่ะ
เขากศนก็จะมีหลักสูตรหนึ่งเหมือนกันคือเมื่อมาน้องหน้าเนี่ยมีทำงานมีความรู้ในเรื่องเอาเมื่อเรามีความรู้ในเรื่องของ TV อะไรแบบนี้แต่ว่าเราสามารถปรับได้
อ่ะ อ๋อค่ะ
นะครับปรับได้ที่ให้สามารถมันทำให้ปัญหาเรื่องของการเรียนหมดไป
อืม อืม
นะครับบางคนนี่เวลาเรียนบางที่ไม่ค่อยได้ใส่ใจโผล่ออกมานี่พลาดโอกาสเลยเสียดายได้โค้ง
อืม
นะครับทำให้ปัญหาเรื่องของการเรียนตอนนี้หมดไปเพราะว่าเรามีศูนย์การศึกษา
อ่า นอกระบบ
นอกระบบเราก็ตามอัธยาศัย
อันนี้ถือว่าเป็นการศึกษาที่ดีที่นอกระบบเพราะว่าคนทำงานเนี่ยก็กลับมาเรียนไม่ได้นะคะคนที่พลาดโอกาสไปแล้วก็กลับมาเรียนไม่ได้อันนี้ถือว่า
นะครับ ครับ
เราถ้ามีเวลาก็ควรจะไปเรียนนะคะคุณสลายุทธก็ไปเรียนจบมาเหมือนกันใช่ไหม
ครับ ครับนี่ก็บอกมาว่าจบข้าวไปก้าวต่อเลยว่ะไม่ยังไม่จบเวลายังไม่หมดที่อ่ะ
อ๋อไปข่าวต่อไปเอาไม่จบ ยังไม่หมดนะ
อย่าบอกวิทย์ลาวอ่ะ
ยังมีเรื่องนี้น้องๆโรงเรียนอนุบาลกิติมาพรวันนี้ก็มีการจัดการแข่งขันกีฬาซี่ค่ะเป็นการจัดเพื่อที่จะให้น้องๆได้
ครับ
รู้รักสามัคคีนะคะระหว่างครูผู้ปกครองแล้วก็
นักเรียนชุมชน
นักเรียนในชุมชนเอง
ให้เด็กได้มีการออกกำลังกายเริ่มตั้งแต่การ
ได้ฝึกทักษะ
เดินพาเหรดนี่ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายเพราะว่าบางเด็กนี่ใส่ส้นสูงกันนะครับเดินแม่ก็ตามเลยเด็กสมมติว่าเด็กในโรงเรียนนี่
อดทนนะต้องอดทนด้วย ขาย
<coughs> ก็ไปนะครับเด็กมีสัก
ค่ะ ผู้ปกครอง
50 ผู้ปกครอง150ผู้ปกครองเดินตามขบวนกับ 150
<laughs> ตามจะไม่เดินตาม ค่ะก็ต้องดูไปช่วย
ถ้าเด็ก 200ผู้ปกครองก็
300
100
โอ้โหบวกซ่องเลย
600 เพราะว่าผู้ปกครองเขาใส่ใจนะครับบางคนอู้ลูกหลานฉันแต่งหน้าแต่งตัวสวยไปเดินพาเหรดตุ้มตุ้มตุ้มเขาก็เป็นกำลังใจเอาลูกควงควงนะครับเมื่อหลานพ่อมาควงเหมือนกันต้นน้ำควงปลัดใจว่าดีไม่สลบมันลบตัน
คูณซ่อง ค่ะ ก็ไป นะ เขาก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์
นะครับเอาก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์ด้วยแล้วก็เดินเดินคือเรียกนั่นถือไม้คาถา
ใช่ มากระทานั้นเขาดัมเมเยอร์ดัมเมเยอร์ค่ะ
ดำเยอะเราเดี๋ยวก็ตื้อไม้ยามกไง
มายามก
ตึ๊บปึงจึ๊บปึงจึ๊บปึงตึ๊บจึ๊บปึงจึ๊บปึงจึ๊บปึงไป
เดี๋ยวเราจะ ไปดูบรรยากาศกันนะคะเพราะว่านี้ทางทีมงานและน้องชาแนลเราก็ได้ไปดูแล้วก็ไปเก็บภาพของน้องๆโรงเรียนอนุบาลกิติมาภรณ์นะคะว่าเขาได้เริ่มต้นนะคะการเดินพาเหรดเขาได้เดินพาเหรดใช่ไหมตั้งแต่หน้าโรงภาพยนตร์พุทธินันไปจนถึงโรงเรียนอนุบาลกิติมาภรณ์
ไปเก็บภาพมาโรงเรียนอนุบาลกิตติมาภรณ์ ครับ ครับ นั่นต่อให้เขาเรียกโรงนั่งพื้นที่นั้นเหรอ นั่นแต่บางคนมาสมัยนี้ไม่รู้จักเลยโรงนั่งพื้นที่นั้นอยู่ในไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วตอนนี้ก็ไม่มีชื่อแล้วด้วยนะ
โรงนั่งระนองไม่มีเลยพี่น้องระนองไม่มีโรงนั้น
น่าสงสารก็ดูทีวีไปดู channel นี่แหละดีที่สุดนะคะอ่ะมาดูกันนะคะเช้าวันที่
อ่ะ มาตึ้งเหลือง ครับ ครับ
8 กุมภาพันธ์เวลา 8 นาฬิกานะคะที่โรงเรียนอนุบาลกิติมาภรณ์ค่ะก็ได้มีการจัดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนนะคะเพื่อที่จะให้น้องๆนักเรียนเนี่ยได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สร้างความสามัคคีของนักเรียนคุณครูนะคะโดยการแข่งขันเนี่ยก็จะมี
ภายใน ครับ
กิจกรรม ให้น้องๆเนี่ยได้ทำรวมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านวิ่งเปรี้ยว
ครับ วิ่งเปรี้ยว
คุณสลายุทธ
ผมในวิ่งประจำวิ่งเปรี้ยวนะครับแต่ยิกไม่ทันเพื่อนทักตี้เพื่อนตู้ขวาเพื่อนผับผับผับมาอันกีฬาพื้นบ้านนั่นแหละ
ไปทันนั่นแหละ วิ่งพื้นบ้านวิ่งเปรี้ยว
วิ่งเปรี้ยววิ่งกระสอบ
แล้วก็มีวิ่งอะไรนะมีประกวดกองเชียร์
ไปกดกองเชียร์พิตาตีโม เรื่องแบบนั้นเนี่ยก็มีกัน
นั่น มีไล่จริงๆมีกิจกรรมเอาชักเกยอร์ก็ม
จักรเยอีร์
นะคะแข่งขันกันก็มีของเด็กและของผู้ปกครองนี่นะอันนี้สนุกสนานกันไปเพราะว่ากิจกรรมครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมมากกว่า500คนคือทั้งเด็กทั้งคนใหญ่ไง
ครับผู้ปกครอง เห็นไหมบอกแล้ว 500 คน นะครับบอกแล้วว่า500คนเด็กตัก150นอกนั้นผู้ปกครองต่างผีต่างป้าต่างนาต่างอาต่างล้านโขกเชื่อโขกเชื่อซึ่งมันก็มีความทุกข์สนุกสนานกันนะ
ไปกันหมด สนุกสนุกเพราะว่าให้น้องๆได้แสดงความสามารถนะ
พ่อแม่ก็เดินตามนะครับ
ส่งเสริมส่งเสริม
ล้านล้านพี่น้องๆใต้ลูกกันชุบชับชุบชับคนนกกันนี่เหมือนเราเนี่ยสมัยเราที่ลูกเราอย่างเล็กๆอยู่ปะนี้
ค่ะ นะเหมือนกัน
ดักนาดักลั่งวิ่งกันมั่วตัวบางทีวิ่งก้าควิด
พอเอามาดูในส่วนของผู้อำนวยการ
ครับ
โรงเรียนอนุบาลกิติมาภรณ์นะคะคือนางสาวนันทพรชวลิตวงศ์ค่ะก็ได้กล่าวว่าการจัดการแข่งขันกีฬาภายในในครั้งนี้ก็เพื่อให้น้องๆนักเรียนเนี่ยปลูกฝังให้เขาได้
ครับ
รู้รักสามัคคีกล้าคิดกล้าแสดงออกนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยวันที่ 8 มีนาคมก็จะมีการจัดงานเลี้ยงนำชาด้วยนะคะที่ลานอเนกประสงค์สนามกีฬาจังหวัดระนองอันนี้ก็ฝากบอกมาว่าเชิญชวนศิษย์เก่านะคะแล้วก็ทั้งศิษย์ปัจจุบันทุกรุ่นนะคะไป
ครับ ครับทุกรุ่น ไปร่วมงานกัน
ร่วมงานเลี้ยงนำชาด้วย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐพรชวลิตวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกิติมาพร วันนี้วันที่ 8 กุมภาพันธ์ ได้จัดกิจกรรมกีฬาสีภายในโรงเรียนนะคะ เพื่อปลูกฝังให้เด็กรู้รักสามัคคี และก็กล้าแสดงออก ในวันที่ 8 มีนาคม จะมีกิจกรรมอีกครั้งหนึ่งคือเป็นกิจกรรมงานฉลองบัณฑิตน้อย ขอเชิญศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันและผู้ปกครองร่วมกินน้ำชาที่ลานอเนกประสงค์เทศบาลเมืองระนองค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับนั่นคือเรื่องราวคร่าวๆในวันนี้ที่เรานำมาเรียนให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านครับทางช่องระนองแชนเนล
ค่ะ
ช่อง226จากช่อง IPM นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการ เล่าข่าวชาวบ้านกันเป็นประจำกับวันนี้เราช่องคนเลยท้าต้องลาไปก่อนเลย
ต้องไปเลยเขาหลายเลยเขาหลายเลย
พอ เขาเพี้ยนมาว่าโลลิงจะละอาเก็บลาตะวัน
ลา ค่ะ
นี่นะ เดี๋ยวช้างตัดต่อทุกต้นเหลานั่นวะ
นั่นแล้วนะ
เราต้องเก็บลาแล้วเราจะอยู่ทำไรเหลาพบกันไม่ต่อเช้าครับกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านเวลาเดิมโชคดีมีความสุขทุกๆท่านสำหรับช่วงนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปฏิวัติการรับชม TV ที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.